ขายของออนไลน์ขายเก่ง ผมถามว่าวันละกี่ชิ้น ถ้าคุณบอกวันละร้อยชิ้น ผมถามว่าแล้วคู่แข่งคุณได้วันละกี่ชิ้น สิ่งที่ยากที่สุดของการที่จะรู้ว่าจุดอ่อนคืออะไร คือการยอมรับว่าเรามีจุดอ่อนอย่างไร มนุษย์ทุกคนไม่ perfect ครับ บางทีคุณยังต้องเก็บจุดอ่อนคุณไว้ด้วยซ้ำเพื่อให้คุณเนี่ยไปต่อได้ในจุดแข็งอื่น
Ask we.
ทำยังไงให้เรารู้ว่าจุดอ่อนของตัวเองคืออะไรอะ
จริงๆ ผมว่ามันง่ายมากข้อนี้คือแบ่งเป็นสองคนที่จะบอกเราเนาะ อันหนึ่งก็คือคนรอบตัวเรา ซึ่งอาจจะเป็นทีมงาน ลูกค้า เพื่อน คนในครอบครัว สามารถสามารถว่าเออให้เขาคอมเมนต์ได้โดยตรงเลย ต่อมาให้เห็นภาพคืออีกอันหนึงคือตัวเราเอง ซึ่งแบบไหนดีกว่ากัน ผมคิดว่าแบบที่สองนะ คือบางอย่างเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดของการที่จะรู้ว่าจุดอ่อนคืออะไร คือการยอมรับ รับได้หรือเปล่า ว่าเรามีจุดอ่อนอย่างไรใช่ไหมเพราะบางทีเพื่อนพูดนู่นนี่นั่นน่ะหรือว่าพ่อแม่หรือว่าลูกค้าพูดเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่คุณน่ะตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นแหละเออเรื่องนั้นฉันไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนี่ คุณไปมองสาระตรงอื่นเลยแบบเนี้ย แต่ที่สำคัญคือมันต้องเริ่มเปิดใจก่อน แล้วก็รับฟังรับฟังเพื่อน พี่น้องลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้คอมเมนต์เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกด้วยวิธีอื่น พูดแบบอื่น อะไรแบบนี้ก็ต้องลองดูตรงนั้นด้วย ส่วนตัวคุณเองอ่ะถามว่าจะดูยังไง อันนี้ยาก อันนี้แชร์ให้ฟังคือว่าเวลาถ้าคุณจะดูดูยังไงอ่ะคุณต้องดูเปรียบเทียบเขาเรียกว่า peer to peer ดูคู่แข่ง ดูอุตสาหกรรม ดูมาตรฐานต่างๆ ว่าเขาทำอะไรกันได้ ง่ายยากยังไงบ้าง จะได้รู้ว่าโอเค คุณเทียบชั้นได้หรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าคุณดูเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้ว่าจะดู indicator อะไร แนะนำว่าให้ measure จากพวกเวลา ความถี่หรือประสิทธิภาพ หรือว่าผลผลิตอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณขายของออนไลน์ขายเก่ง ผมถามว่าวันละกี่ชิ้น ถ้าคุณบอกวันละร้อยชิ้น ผมถามว่าแล้วคู่แข่งคุณได้วันละกี่ชิ้น เออ ถ้าคู่แข่งได้พันชิ้น เนี่ยคือข้อจุดอ่อนละ จุดอ่อนคืออะไร ขายไม่ถึงพันชิ้น แล้วมาค่อยตีความมาว่าไอ้การขายไม่ถึงพันชิ้น มันคือจุดอ่อนแปลว่าอะไร ขายไม่เก่ง ยิง ad ไม่เก่ง กราฟิกไม่เก่ง วิเคราะห์ product ไม่ดี marketing ไม่ดี strategy ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย นี่ค่อยมาแตกดูแล้วคุณก็มา checklist ต่อว่า แล้ว marketing ดีมันเป็นยังไง marketing ไม่ดีมันเป็นยังไง แล้วเราอะตกอยู่ใน criteria ไหน กี่สกอร์เต็มสิบ แล้วเราจะพัฒนาอีกได้หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย นี่คือผมบอกว่าทำไมตัวเองวิเคราะห์ดีกว่า เพราะว่าคนอื่นมันไม่ไม่ไม่มีเวลามาวิเคราะห์ทุกมุมอะ เท่าตัวเองไง มันก็แค่วิเคราะห์ในมุมที่เขาอยากได้ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะฟังหูไว้หูกับคนวิเคราะห์คนนอก เพราะเขาจะวิเคราะห์สิ่งที่เขาอยากได้ แต่ถ้าเกิดเรามีกลยุทธ์ของเราเอง เราจะไปเส้นไหนอ่ะ เรารู้แผนของเราอยู่แล้วด้วยซ้ำว่าจะเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดนะ มนุษย์ทุกคนไม่ perfect ครับ บางทีคุณยังต้องเก็บจุดอ่อนคุณไว้ด้วยซ้ำเพื่อให้คุณเนี่ยไปต่อได้ในจุดแข็งอื่น ถ้าเกิดคุณมามัวแต่ปิดจุดอ่อนทั้งหมด มันไม่มีเวลาพัฒนาจุดแข็งสักทีอะไรแบบเนี้ย ผมว่าให้มองเรื่องเป็นเรื่อง balance ให้ดี key ก็คือไปลองดูเทียบเคียงอุตสาหกรรมมาตรฐานอะไรเงี้ยไว้ แล้วก็ดูว่าตอนนี้คุณยัง keep track ไว้ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ มันมันก็ ให้มองเหมือนพวกรถแข่งหรือนักวิ่งอ่ะ มันต้องพยายามวิ่งเกาะกลุ่มเอาไว้ก่อนอ่ะ ถ้ามีจังหวะคุณค่อยแซงก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่เกาะกลุ่มเลยอ่ะ คุณคิดจะแซงมันก็ยากอ่ะ ผมมองภาพนี้นะจุดอ่อน มองภาพนี้น่าจะเห็นชัดสุดละครับ